อยู่กันที่เวทีมวยอตกครับกับผมแอดมินบังล็อตครับพาแฟนๆมาดูมวยคู่ที่สองของรายการครับศึกมวยดีวิถีไทย ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการปะทะกันระหว่างพยัคฆ์ปืนใหญ่ มิตรวันครับ สามิกวันครับ หรือว่า ฟ้าลิขิตดาบรันสารคามครับ เดิมชื่อเดิมของเขาครับฝ่ายแดง ส่วนคู่ต่อกรเขาวันนี้ครับเพชรผาเด่นจิตเมืองนนท์ หนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน น่าสนใจครับคู่นี้ครับจะจบแบบไหนครับ ใหญ่ๆแบบนี้ครับพิกัด ตลาดของวงการมวยเมืองไทยครับ พยัคฆ์ปืนใหญ่ มิกะวันครับ วัยยี่สิบสามปีครับจากจังหวัดมหาสารคาม ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย มิก กะวันจังหวัดชลบุรีถ้าผมอ่านชื่อค่ายผิดขออภัยด้วยครับ ผลงานสองฟอร์มล่าสุดของเขาครับ เสมอกับแสนพล สิทธิพัทยาที่ชลบุรี ไฟล่าสุดก็โชว์ฟอร์มได้สวยงามครับเอาชนะ ที เค โอ ยกที่สองเด็ดเดี่ยวสอกินมีที่เวทีมวยอตกแห่งนี้นะครับเมื่อวันที่ เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนเพชรผาเด่นจิตเมืองนนท์ครับ วัยสิบเจ็ดปีเท่านั้นครับจากอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี ฟิตซ้อมเก็บตัวอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ ผลงานสองฟอร์มล่าสุดของกางเกงสีน้ำเงินครับ แพ้คะแนนจอมพลสิทธิพัทยา และไฟล่าสุดมาแก้มือล้างอายได้สำเร็จครับเอาชนะคะแนนจอมพล สิทธิพัทยาที่จังหวัดสิงห์บุรีครับเมื่อวันที่แปด พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ตอนนี้ครับเกมเวทีเดือดเหลือเกินครับสับศอกเข้าไปอัดศอกหมัดโอ้โห หมัดขวาสับศอกขวาแข้งขวาอัดเข้าไปสับศอกขวาโอ้ สถานการณ์ ตกอยู่ที่นั่งลำบากครับทางด้านพยัคฆ์ปืนใหญ่โดนชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเมื่อสักครู่ครับ ลองดูครับจะแก้เกมแก้สถานการณ์แบบไหนครับเดินเบียดเข้าหาครับสับขาหมัดศอกขวา ยัดเข่าซ้ายแข้งหมัดขวาลงลำตัว หมัดขวาอ้าวโดนเหมือนกันปัดกระดัง โอ้โหยัดเข่าซ้ายโอ้ โอ้เสียงเชียร์บรรยากาศดีถือว่าดีใช้ได้ครับทางด้านพยัคฆ์ปืนใหญ่ เอาละครับยกที่สามเท่านั้นอะไรเกิดขึ้นได้ครับถีบสกัดไว้ เข้าในยัดเข่าขวาเสียบเข่าขวา แล้วก็หมดยกที่สามครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ มาตามกันต่อเกมเวทียกที่สี่ครับ คู่ที่สองรายการศึกมวยดีวิถีไทยครับ พยัคฆ์ปืนใหญ่แดงน้ำเงินเพชรผาเด่นจิตเมืองนนท์ ตลาดหลักทรัพย์ก่อนไปตัวยกที่สี่ครับไอไลท์ไทเกอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งมวยพยกติ๊บมวยครับ ยังให้มุมน้ำเงินครับได้เปรียบอยู่หกช่วงตัว ทั้งนี้ทั้งนั้นครับบนล็อกตะโกนมาเมื่อสักครู่ครับถ้าพยัคฆ์ปืนใหญ่พลิกสถานการณ์กลับมาได้รับการชูมือเอาไปเลยครับ พิเศษสองแสนบาทครับ ต้องดูครับจะทำได้ไม่ได้ครับเดินเบียดเข้าไปครับหมัดขวา นี่ครับก็พยายามจะเดินเบียดเดินชนแข้งขวาแข้งขวาคืนโอ้โหกระเด้ง ยังไม่ท้อครับ ลุยต่อ หมัดขวา สับศอกขวาโอ้ยโดนเหมือนกันครับทางด้าน เด่นฟ้า เพชรผาเด่นครับ กรรมการยุติการชกทันทีครับโอ้โหไม่ไหวครับ เป็นทางด้าน เพชรผาเด่นครับจิตเมืองนนท์ที่เอาชนะ ที เค โอ ยกที่สี่ครับ พยัคฆ์ปืนใหญ่ มีตะวันครับ ก็ ต้านไม่อยู่จริงๆครับ โอ้โห ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจครับพยายามทำเต็มที่แล้วครับแต่ว่า ต้องชื่นชม เพชรผาเด่นวันนี้ครับมาดีเช่นกันครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมมาเล่าดาวผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ